าวลัคนาราศีมังกรมีดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารโคจรร่วมกันที่เรือนปัตตนิ ดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน นะครับร่วมกับดาวพระอังคารถูกดาวพระเสาร์เล็งทำมุมเป็น4กับดาวมฤตยู จะเกิดสิ่งใดต่อดวงชะตา โดยเฉพาะวันที่2ดาวพระพุธย้ายออกจากดาวการเงินชาวลัคนาราศี มังกร นะครับดาวหลายดวงย้ายเลยทีเดียววันที่9ก็ดาวเกตย้ายนะครับ นะจะเกิดสิ่งใดนะครับกดถูกใจกดติดตามให้กับช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ชะตาในส่วนของดวงโดยรวมภาพรวมของหมู่คนทั่วไปอันไหนดีรับไว้อันไหนไม่ดีผลักออกใช้วิถีดวงดาวไปนำพาชีวิตไปนำทางชีวิตก่อให้เกิดสิ่งที่ดี นะครับดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวคู่มิตรซึ่งดาวเจ้าเรือน การงานก็คือดาวพระศุกร์ผมเจาะกันไปเลยในเรื่องราวของการงาน กิจกรรมทางการงานของคุณนั้นจะเป็นไปในทางที่ดีท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกรหยิบจับงานใดๆนะครับจะมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือมันจะหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะทำอะไรต่างๆทางการงานนั้นมีความสำเร็จได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมจะหยิบจะจับจะทำอะไรต่างๆนะครับจะสาวหรือจะทำอะไรมีมุมที่จะมีความสำเร็จมากเลยทีเดียว มันยังเอื้ออีกอย่างหนึ่งว่านะครับชาวลัคนาราศีมังกร นะ ก็เกิดช่องทางรายได้พิเศษหรือเกิดลาภผลจากงานจากโปรเจกต์นะมีงานมีโปรเจกต์บางอย่างให้ได้เงินนะครับมีกิจกรรมบางอย่างที่ทำแล้วมันเกิดลาภผลเกิดคนรู้จักหรือมันเป็นลักษณะแล้วทำแล้วมันส่งผลดีเข้ามาสู่ดวงชะตา มันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่านะครับงานของคุณในช่วงเดือนนี้เหมาะที่จะทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีม หรือคุณอาจจะมีงานเป็นกลุ่ม งานเป็นก้อนเป็นลักษณะของคนสองคนขึ้นไป บางท่านที่รอหุ้นส่วนรอทีมทำงานหรือเน้นผลสำเร็จเป็นทีมเนี่ยจะเป็นไปในทางที่ดี เหมาะติดต่องานเจรจางานนะครับมันหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าท่านใดที่ทำงานประจำคุณจะได้ไป ทำงานร่วมกับผู้อื่นมากขึ้นหรือมีกิจกรรมสังคมกิจกรรม สาธารณประโยชน์หรือแม้กระทั่งว่ามีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับงานของคนอื่นนะครับมีคนอื่นเอางานมาปรึกษาคุณหรือคุณต้องไปช่วยเหลืองานคนอื่น นะครับหรือตัวคุณต้องเอางานของคุณไปให้คนอื่นทำการติดต่องานโดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม นะครับเกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตา ดังนั้นแล้วเนี่ยการงานบางท่านนั้นนะครับ ในดวงเนี่ยอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ นะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยหรือว่ามีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆมีงานจ็อบ นะครับรวมไปถึงว่านะดาวศุกร์ร่วมกับอังคารเป็นคู่มิตรร่วมกับดาวเจ้าเรือนลาภะ นั่นหมายถึงว่า โอกาสบางอย่างทางการงานจะเข้ามานะครับค้าขาย เคยได้เท่าไหร่ในช่วงเดือนกรกฎาคมมีโอกาสมีมุมที่จะดีขึ้นกว่าเก่า ท่านใดที่ทำงานด้านเกี่ยวกับสุขภาพของกิน งานที่ปรึกษาของสวยงาม งานเกี่ยวกับของ อร่อยเป็นลักษณะของเอาง่ายๆคือเสื้อผ้าเครื่องประดับครีมเครื่องสำอางอะไรต่างๆตรงเนี้ยนะครับมีมุมที่ดีนะครับของกินทุกรูปแบบทุกประเภทในช่วงเดือนกรกฎาคมโดยเฉพาะในช่วง 1-19 กรกฎาคมนั้นเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนนั่นหมายถึงว่ามีคนรู้จักกิจการมีคนบอกต่อมีลูกค้ามาเพิ่มมีลูกค้ารายใหม่มีโอกาสในการค้าขายในการเกิดผลกำไรนะครับนะนี่คือดวงชะตาแต่ช่วงนี้คุณจะต้องระวังการปะทะอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำมีเรื่องให้หัวร้อนเลือดร้อนเกิดขึ้นกับชะตาคุณได้นะในวิถีดวงชะตาเป็นไปลักษณะนั้นอาจจะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความคิดมีไอเดียในการสร้างรายได้สร้างลาภผลอันเนื่องมาจากงานหรือมีโอกาสที่จะมีความคิดอยากจะก่อรายได้เสริมก่อรายได้เพิ่มหาเงินเพิ่ม เป็นไปลักษณะนั้น ในด้านของการเงินนะครับมีเงินเข้าให้ได้ใช้จ่าย นะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาสู่ดวงชะตาในช่วงเดือนกรกฎาคมขาดเงินจะมีเงินเข้านะครับนะมีลาภผลทางการเงินมีโอกาสเกิดโชคโชคในที่นี้อาจจะมาจากเพศตรงข้ามโชคในที่นี้อาจจะมาจากงานโชคในที่นี้มีโอกาสได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ดีๆจากเพศตรงข้ามหรืองานเพื่อส่วนรวม นะครับหรือคนนอกองค์กร นะครับในชะตายังแปลอีกหนึ่งว่าท่านใดที่ทำงานร่วมกับลูกบุตรบริวารหรือมีลูกน้องเขาจะเกื้อกูลช่วยเหลือสนับสนุนดวงชะตาเป็นอย่างดี นะครับแต่ใดๆแล้วนะครับบางท่านนั้นจะมีงานมากขึ้นงานหนักขึ้นหรือมีงานให้เหนื่อยขึ้นนะครับ นะเป็นช่วงที่ดวงชะตานั้นนะครับมีโอกาสเดินทางไกลด้วยในช่วงเดือนกรกฎาคมมีการจรลี ออกจากถิ่นนะมีโอกาสเป็นไปมีเหตุการณ์ให้ร้อนรนที่นั่งนะครับชีพจรลงเท้า นะครับช่วงนี้สุขภาพให้ระวัง ส่วนหัวจะมีปัญหาโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือน นะกล้ามเนื้ออักเสบเตะนุ่นชนนี่นะครับหรือว่าถ้ามีแผนทำฟันผ่าฟันผ่าเจาะแก้เคล็ดดวงชะตาไม่เช่นนั้นจะต้องระวังนะส่วนหัวจะเดินเตะนู่นตำนู่นชนนี่นะครับได้ง่าย จะมีเหตุการณ์ให้คุณได้ของที่พึงพอใจทางจิตใจ ได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอมิตรสหายเก่าหรือคนที่เคยรู้จักเก่าๆจะได้ติดต่อ มันจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่จะเกื้อกูลช่วยเหลือสนับสนุน จะผลักดันงานจะป้อนงานนะครับให้ด้วยก็ได้นะครับ ในดวงยังแปลว่านะครับคุณจะต้องระวังนะครับในเรื่องของเอกสารสัญญาใบอนุญาตแต่ว่าระวังมีปัญหากับผู้ชายเพศชายนะที่จะมีเหตุการณ์ให้ทะเลาะเบาะแว้งแต่ในเดือนนี้นะครับ ดวงเนี่ย เน้นไปในเชิงของติดต่อกับเพศตรงข้ามติดต่องานใดๆต่างๆให้เข้าหาเพศตรงข้ามเป็นหลักจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมด้วยมีเสน่ห์นิยมมีเสน่ห์ แม้กระทั่งกับเพศเดียวกันนะครับช่วงนี้คนโสดมีโอกาสพบรักหรือมีใครมาขายขนมจีบมีตัวเลือกเข้ามามีความรักผ่านเข้ามามีโอกาสเจอแม่ไม้พ่อไม้หรือคน ต่างถิ่นเจอรักออนไลน์หรือเจอเด็กนะครับเจอรักจากการทำงานหรือมีเหตุแห่งงานให้ได้เจอใครบางคนเจอคนในกลุ่มงานในสายงานเดียวกันก็ได้นะครับในด้านของการเงินการเงินจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับในเดือนนี้นะครับ นะในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกร นะครับในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้วเอางานมาทำร่วมนะครับจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีหรือท่านใด ที่มีคู่อาจจะมีการวางแผนทางการงานร่วมกันมากขึ้นหรือคุณเข้าไปให้คำปรึกษาการงานของคนรักหรือคนรักเข้ามาให้คำปรึกษาทางการงานของคุณก็ได้ นะครับนะช่วงนี้ ผมพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้หากท่านชอบศาสตร์การทำนายหากท่านชอบศาสตร์การพยากรณ์อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยช่องนี้มีให้ท่าน อีกนิดนึงนะครับลืมว่า ท่านจะมีการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านกับรถนะครับด้วยในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือที่อยู่ที่อาศัยนะครับวันนี้สวัสดีครับ